สวัสดีครับ ผมนายฉัตรชัยศรีเคนครับผม วันนี้จะมานำเสนออในหัวข้อการ interrupt นะครับผม การ interrupt นะครับผมจะเป็นการขัดจังหวะการทำงานของ ซี พี ยู ในสถานะปัจจุบันนะครับผม และจะลัดไปทำตามที่เราประกาศ interrupt ไว้นะครับผม การ interrupt จะมีอยู่ สอง แบบนะครับผม คือเป็น interrupt ภายนอกกับ interrupt ภายในนะครับผม ซึ่ง interrupt ภายนอกจะทำงานเมื่อวงจรภายนอกส่งสัญญาณไปยังขา interrupt นะครับผม จะมีขา ไอ ที ศูนย์ และ ไอ ที หนึ่ง นะครับผม โทษทีครับ ไอ เอ็น ที ศูนย์ และ ไอ เอ็น ที หนึ่ง นะครับผม ไอ เอ็น ที ศูนย์ ก็คือขาจะอยู่ที่ตำแหน่ง พี สามจุดสอง นะครับผม และ ไอ เอ็น ที หนึ่ง จะอยู่ที่ขา พี สามจุดสาม นะครับผม ส่วนที่สองนะครับผมเป็น interrupt ภายในนะครับผม interrupt ภายในจะเกิดจากภายในฮาร์ดแวร์ของ ซี พี ยู นะครับผม นั่นก็คือ timer หนึ่ง timer ศูนย์ และก็พอร์ตสื่อสารอนุกรมนะครับผม อันนี้เป็นตำแหน่งของขา interrupt นะครับผม อันนี้จะเป็นตำแหน่ง พี สามจุดสอง นะครับผม เป็น I ไอ เอ็น ที ศูนย์ นะครับผม แล้วก็ พี สามจุดสาม นะครับผม จะเป็น ไอ เอ็น ที หนึ่ง นะครับผม อ่า interrupt นี้จะมี register อยู่ สาม แบบนะครับผม นั่นก็คือ หนึ่ง นะครับผม ไอ อี นะครับผม Interrupt Enable Register นะครับผม ทำหน้าที่ควบคุมการรับสัญญาณ interrupt ตอบรับแต่ละชนิดนะครับผม ส่วนที่สองนะครับผมจะเป็น ไอ พี นะครับผม เป็น Interrupt Priority Register นะครับผม จะทำหน้าที่จัดลำดับความสำคัญของการ interrupt นะครับผม แล้วก็ลำดับที่สามนะครับผมเป็น ที คอน นะครับผม หรือ Timer Control Register นะครับผม เป็น Register ขนาด แปด บิตนะครับผม ทำหน้าที่ควบคุมการเลือกสัญญาณใช้งานพิเศษนะครับผม อันนี้จะเป็นแหล่งกำเนิดสัญญาณ interrupt นะครับผม มาดูที่ตารางกันเลย อันนี้เป็นลำดับตารางจัดความสำคัญจากต่ำไปสูงนะครับผม เพราะว่า interrupt นี้มันจะเรียงลำดับความสำคัญคือตรงที่ขา ไอ พี นะครับผม อันนี้เป็นตารางบอกว่าขา ไอ อี ศูนย์ อันนี้เป็น ศูนย์ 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 สาม เอช เป็นสัญญาณ interrupt ภายนอกศูนย์นะครับผม นะครับ จะบอกตามตารางเลยนะครับผม เราไปดูกันที่วงจร Simple นะครับผม Simulate การ interrupt ดูเลยแล้วกันครับผม ไปที่ Circuit ไปที่ Proteus เลยเพื่อความเข้าใจที่เร็วขึ้นนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะรันให้ดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะกลับไปที่โค้ดของ ตัว วงจรนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมเป็น source code นะครับ สังเกตว่าอันนี้เรายังไม่ได้ให้สัญญาณ interrupt นะครับผม ผมจะลองให้สัญญาณ interrupt หนึ่งนะครับผม สังเกตไหมครับ แอล อี ดี ทุกหลอด จะดับหมดเลยนะครับผม แล้วก็ผมจะลองให้สัญญาณ interrupt เป็น int ศูนย์นะครับผมอ่าสังเกตว่า แอล อี ดี ทั้งสี่บิตบนสี่บิตล่างติดทั้งหมดเลยนะครับผม ซึ่งอันนี้ที่เราเขียนโค้ดไว้ก็คือให้ แอล อี ดี สลับติดดับติดดับนะครับผม โดยใช้เงื่อนไขของการ interrupt นะครับผม อันนี้ผมลองขัดจังหวะอีกทีนึงเป็น อ่าใช้ที่ ไอ ที หนึ่ง int หนึ่งนะครับผมก็จะดับนะครับผม เราไปดูที่ source code กันเลยครับผม กลับไปที่ source code source code นะครับ นี้เป็นโค้ดที่เราเขียนนะครับผม ผมเลือกประกาศ เป็น เอ ที แปดเก้า เอ็กซ์ ห้าหนึ่ง นะครับผม h แล้วก็ประกาศ instance ที่ ที่ใช้กับฟังก์ชันที่เป็น noob นะครับผม knob นะครับผมโทษที นะครับเป็นอันนี้เป็นฟังก์ชัน delay ปกตินะครับผม แล้วนี่เป็นฟังก์ชัน interrupt นะครับผม i int setting นะครับผม แต่นี้เขียนย่อว่า int set นะครับผม ซึ่ง int set เป็นฟังก์ชันกำหนดค่าใช้งานของ interrupt นะครับผม สังเกตว่านะครับจะมีค่า ex ศูนย์เท่ากับ high นะครับผม ซึ่ง ex ศูนย์เท่ากับ high เป็นการใช้งาน interrupt int ศูนย์นะครับผม คือที่ขา p สามจุดสอง นะครับผม ที่รับค่านะครับผม แล้วก็อันนี้ผมให้เป็น ex หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น ex หนึ่งเท่ากับ high เหมือนกันนะครับผม เป็นการใช้งาน interrupt ที่ขา p สามจุดสามนะครับผม สังเกตว่าทั้งสองไอแล้วก็ int ศูนย์เท่ากับ lo นะครับผม คือ low คือต่ำนั่นเองนะครับผม อันนี้จะเกิดสัญญาณ interrupt เมื่อขอบขาลงนะครับผม แล้วก็ int หนึ่งก็เช่นกันครับ จะ จะทำงานเมื่อขอบขาลงเช่นกันครับผม ส่วนขา อี เอ ที่ประกาศให้เป็น high นะครับผม เป็นการเปิดใช้งาน interrupt นะครับผม การเรียกเปิดใช้งานฟังก์ชัน interrupt ครับ อันนี้เป็นไว้ ประกาศไว้ ext int ศูนย์นะครับผม อันนี้เป็น interrupt ศูนย์ คือเป็น interrupt หนึ่งนะครับผม แต่จะประกาศใน source code จะเป็น interrupt ศูนย์นะครับผม โดยกำหนดให้ แอล อี ดี port หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ นะครับผม ก็คือให้ output ออกที่ port หนึ่ง เป็น ศูนย์ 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 ทั้งหมดนะครับผม นี่ครับที่ประกาศไว้เป็น port หนึ่ง เป็น แอล อี ดี port นะครับผม พี หนึ่ง ส่วนนี้เป็น ext อ่า int หนึ่ง นะครับผม เป็น interrupt สอง นะครับผม ก็คือ อ่า แอล อี ดี port เท่ากับ ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ อันนี้คือประกาศให้ output ออกเป็น เอฟ เอฟ เลยนะครับผม แล้วก็ delay ห้าร้อย แล้วก็เป็น void main เลือกเลือกใช้นะครับผม โดยให้ แอล อี ดี port เท่ากับ data ก่อนนะครับผม ก็ delay ห้าร้อย แล้วก็เป็น int set แล้วก็ while ให้มันวน loop นี้นะครับผม ถ้า เรามาดูที่วงจรเปรียบเทียบนะครับผม อันนี้ อันนี้คือ int หนึ่ง int สอง นะครับผม มาดูกันเลย นะครับ int ศูนย์ นี่ อันนี้นะครับผมคือ ตัวนี้จะเป็น อ่า int สอง interrupt สอง นะครับผม แต่ ในขานี้จะเป็น int หนึ่ง นะครับผม แต่เขียน source code จะเป็น interrupt สอง นะครับผม อันนี้จะให้มันออกเป็น เอฟ เอฟ นะครับผม แล้วก็ใน int หนึ่งนะครับ อ่านี่ int ศูนย์ จะให้ออกเป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับผม อ่าเนี่ยครับ เราสามารถ ทำได้หลายรูปแบบนะครับผม อ่าน interrupt สามารถเลื่อนจากซ้ายไปขวา หรือขวาไปซ้ายก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมลอง แก้ไข source code ดูนะครับผม อ่าเราเปลี่ยนอยู่ที่จุดนี้เลยนะครับผม พิมพ์ไปเลย เป็น นี่เป็นฟังก์ชันเลื่อนบิตนะครับผม C R O R underscore L E D O T นะครับผม ลองรันดู อ๋อ อันนี้ต้องเป็น select เหมือนกันนะ อ่านะครับผม อันนี้ผมให้อ่าตำแหน่ง interrupt ศูนย์นะครับผมให้เลื่อนบิตไปทางขวานะครับผม เดี๋ยวเราไปลองดูที่โปรแกรมนะครับผม มันจะเลื่อนให้เราหรือเปล่า ลองดูครับ int ศูนย์คือนี้ครับ เลื่อนไปทางขวา เห็นไหมครับ จะเลื่อนบิตไปทางขวามือนะครับผม ส่วนถ้าเราไปกดที่ int หนึ่งนะครับผม อ่า ก็จะ เป็น ศูนย์ x ff เหมือนเดิมนะครับผม อ่า เราไปให้มันเลื่อนซ้ายขวาเลยแล้วกัน ขออนุญาต กดตรงนี้มานะครับผม อ่าวางไป เปลี่ยนตรงนี้เป็น L นะครับผมจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายครับผมโอเค ลองดูครับ อันนี้จะติดอยู่หลอดฝั่งทางขวามือนะผมผมลองกด กดเลื่อนขวาเหมือนเดิมนะครับผม อ๋อไม่ใช่สิ อ่าผมลองอันนี้ที่ผมประกาศเลื่อนซ้ายเมื่อกี้นะครับผมผมจะเลื่อนจากขวาไปซ้ายนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเลื่อนจากซ้ายไปขวานะครับผมจะสลับกันนะครับผม ครับผมก็ลองลองไปหาทำดูนะครับผมก็ สำหรับการ present การ interrupt นะผมก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ